วันนี้นะคะ เรามาทำงานแต่เช้านะคะ แม้มันร้องจริงๆเลยมันร้องอะไรนักหนา เรานี่นอนไม่หลับนะคะเพื่อนๆ ดูมันร้องเป็นไง โอ้ย เหลือจะทนนะคะ มันเหลือจะทนนะคะ มันก็ร้องอย่างนี้นะคะ ทั้งคืนนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย เป็นกี่ตัวเนี่ยยี่สิบสามสิบตัวเห็นจะได้นะคะ มันเข้าหน้าร้อนแล้วมันก็จะมานะคะ นี่พวกนี้นะคะ นกกระยางหรือนกอะไรก็ไม่รู้ ดูนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะ จากช่องสาวไทยในนอร์เวย์เหมือนเดิมนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้เราก็จะบ่นนะคะ เรามาทำงานแต่เช้านะคะ วันนี้ก็เราจะเลิกงานประมาณบ่ายสี่โมงเอ่อเมื่อก่อนนู้นน่ะ เจ้าของร้านเราอ่ะเขาชอบเอาของไปทิ้ง บางครั้งเขาทิ้งของอ่ะที่เราสามารถที่จะนำไปกินไปใช้ได้ แต่เขาไม่เสียดายเลยนะคะ อะไรอะไรเขาก็ทิ้งไปหมด เราก็เลยบอกว่า เออ ถ้าเธอจะทิ้งอะไรอ่ะ เธอก็ถามฉันก่อนได้ไหมบางทีฉันขอกลับเอาไปกินที่บ้านได้ไหมเพราะบางอย่างอ่ะ มันก็ยังสามารถนำไปกินนำไปใช้ได้ คนนอร์เวย์เขาไม่ได้จะคิดอะไรมากมายนะคะ เขามีอะไรอยากจะทิ้งเขาก็ทิ้งตามสบาย เขาไม่ได้แคร์ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ ถ้ามันใกล้จะหมดอายุหรือหมดอายุไปวันสองวันนี้เขาก็ทิ้งเลยนะคะ ทีนี้เมื่อก่อนน่ะ เราทำงานในเอ่อในร้านซูเปอร์ของประเทศนอร์เวย์นะคะ มันชื่อว่าคุปอ่ามันชื่อว่าคุปเอ่อเอ่อคุปมาร์เก็ตนะคะ เราก็เอ่อเห็นเขาทิ้งผักนะคะ ทิ้งผักแบบเป็นจำนวนมากๆเลย เขาสั่งมาทีนี้มันอาจจะสั่งมามากเกินไป ผักมันก็เริ่มเสียมันก็เริ่มเน่าเขาก็เอาไปทิ้ง แต่ถามว่ามันกินได้ไหม มันก็กินได้นะคะ ผลไม้ก็เหมือนกันกล้วยเกยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังคุยกับคนนอร์เวย์นะคะ เขาก็โกรธเราเนาะ เราบอกเธอรู้ไหมว่าเธอสั่งของมาเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเธอเอาไปทิ้งอ่ะ คนอื่นที่เขาไม่ได้กินประเทศที่เขาไม่มีจะกินอ่ะ รู้ไหมว่ามันไม่ได้ทิ้งแค่กิโลสองกิโลนะ ทิ้งแบบว่าเป็นเป็นคันรถใหญ่เลยนะ คันรถกระบะใหญ่ๆเนี่ยเขาเอาไปถมทิ้งทั้งผักทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่เข้าใจนะคะ ว่าประเทศที่เขาไม่มีจะกินอ่ะ มันมันน่าสงสารนะคะ อะไรอะไรก็ทิ้งไปหมดนะคะ ทีนี้เราจะพาไปดูของที่เขาจะทิ้งนะคะ ว่าเราไม่ได้พูดเล่นนะคะ บางครั้งเราทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเนี่ย เราแทบจะไม่ได้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเราเนี่ยพอเวลาเขามีเขาเป็นคนที่แบบชอบปาร์ตี้ใช่ไหมเขาก็จะสั่งของมาเป็นเยอะๆจากบริษัทเอ่อจากบริษัทที่เขาส่งที่เขาสั่งซื้อของในร้านเนี่ยมันได้ถูกใช่ไหมเขาก็จะสั่งมาเป็นจำนวนเยอะๆเลย พอมันหมดอายุปุ๊บเขาก็ทิ้งเลยนะคะ แต่ของนะมันอยู่ในตู้ frysebox นะคะ เราก็มันไม่ได้เสียอะไรมันกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาทิ้งอะไรนะคะ เราก็เปิดตู้ฟิสนะคะ แล้วจะให้ดูของที่เขาจะทิ้งนะคะ เนี่ยจะไม่ให้เราบ่นได้ยังไงอ่ะ กุ้งแบบนี้ห้าถุงนะคะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ห้าถุงเขาจะทิ้งกุ้งแบบนี้ห้าถุง ทิ้งคุณแม่ขอร้องทิ้งได้ไงอ่ะ อันนี้คือของที่เขาจะทิ้งนะคะ ของที่เขาจะทิ้ง อันนี้ก็คือไก่ อันนี้เราจะเอาไปให้แม่แฟนเราเนาะ เขาทิ้งไก่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาจะทิ้งนะคะ เนี่ย เขาจะทิ้งหมดเลยนะคะ เราบอกว่าอย่าทิ้ง เอามาไว้ให้เรานะคะ เพราะว่าเรา เราจะเอากุ้งเนี่ยกี่ถุงนะเพื่อนๆดูนี่ห้าถุงนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเขาทิ้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะคะ เย็นนี้เราจะเอาไปแบ่งให้แม่แฟนเรา นะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อกับข้าว เนี่ยสองอาทิตย์ เราคิดว่าไม่ซื้อกับข้าวเป็นเดือนเลยนะคะ นี่นะคะ อุ้ยทิ้งหมดนะคะ จะไม่ให้บ่นได้ยังไง แล้วก็ยังมีอีกแล้วก็บ่นเขานะ เขาให้เราเอาไอติมไปทิ้ง แล้วถามเอาไอติมไปทิ้งทำไม มันกินได้ มันใกล้หมดอายุแล้วไปชาฉันสั่งมาเยอะ แล้วเราก็เลยบอกเอาเธอสั่งทำไมเยอะแยะ เธอทิ้งอะไรเธอต้องถามฉันก่อนนะบางทีมันก็กินได้เนาะ เราเสียดายของมากเลยนะ คนโนเวย์อ่ะเอะอะอะไรก็ทิ้งทิ้งนะ เขายังไม่เข้าใจนะคะว่าคนที่เขาไม่มีจะกินน่ะ มันเป็นยังไงนะ มีอะไรก็อย่าทิ้ง เราก็ถูกสอนมาตลอด เราคิดว่าคนไทยทุกคนถูกสอนมาหมด กินข้าวเนี่ยก็อย่าก็ต้องให้หมดจานนะคะ ไม่ต้องให้เหลือติดก้นจาน เอ่อ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นทุกครอบครัวที่อยู่ประเทศโนเวย์เขาจะทิ้งนะคะ แต่เราอ่ะมีหัวหน้าสองคนนะอีขี้ขยันทิ้งนะคะ ขยันสั่งขยันทิ้ง เราเนี่ยขยันเก็บกินนะคะ เพราะว่ามันเสียดายนะคะ มันเสียดายของเนี่ยมันทิ้งทำไม ตอนนี้เราก็กลับบ้านเนาะ กลับบ้านมานั่งพักผ่อนนะคะ เขาแฟนเราเขาก็อยากนั่งข้างนอกเนาะ เขาก็ชงกาแฟนะคะ แล้วก็เราก็จะกินขนม <laughs> ขนมที่ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ ก็คือขนมชิ้นนี้นะคะ อยู่กับเราทุกคลิปนะคะ เพราะว่า เขาก็ตัดแบ่งเป็นตอนๆอย่างนี้นะคะ อากาศข้างนอกนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟกาแฟนะคะ แล้วเขาก็ มีน้ำด้วยนะคะ เขาเรียกน้ำโซดานะคะ มันจะออกซ่าๆนะคะ นะคะ เอา แม่นก ทัก แฟนเราเขาดูคลิปวิดีโอนะ เสียงดัง โอ้ย เราได้กินกาแฟแล้วเรารู้สึกว่ามันสดชื่นรื่นรมย์นะคะ นี่ค่ะขนมของเรา อยู่กับเราทุกคลิปนะคะ <laughs> ยังไม่หมด อร่อยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะคะ จากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามของคุณพี่คนนึงนะคะ ที่ถามเราว่าเราเจอแฟนเราได้ยังไง และเรามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้ยังไง เป็นเป็นความบังเอิญหรือเปล่าที่เราได้เจอแฟนเราไม่มีความบังเอิญนะคะ เราตอบเลย มันคือความตั้งใจที่เราอยากจะมีผัวฝรั่ง อย่างที่คลิปที่แล้วที่เราได้เอ่อเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงได้อยู่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมก็คือเรามาวีซ่าทำงานนะคะ หลังจากที่เราได้มาทำงานเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะ เราก็ได้เห็นชีวิตประจำวัน ของคนนอร์เวย์ว่าเขากินเขาอยู่เขายังไงกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจอยากจะอยู่ประเทศนอร์เวย์คือเราทำงานและเราได้เงินมากกว่าที่เราอยู่ประเทศไทย เราจึงตัดสินใจอยากจะอยู่ที่นี่ แล้วทำไมเราถึง ออยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งนอร์เวย์ก็คือเรามองจากบุคคลรอบๆข้างของเรา เพื่อนๆคนไทยทุกๆคนเนี่ย ที่มีผัวเป็นฝรั่งนอร์เวย์เนี่ยก็คือฝรั่งนอร์เวย์เขาจะดูแลผู้หญิงไทย แล้วก็ดูดูแลลูกผู้หญิงไทยด้วย บางคนน่ะดีมากเลยนะคะ ใช้หนี้ใช้สินให้ด้วยนะคะ รับผิดชอบครอบครัว ทางเมืองไทยก็มีนะคะ ถ้าได้แฟนรวยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เราอยากจะลองหาผัวฝรั่ง ทีนี้เราก็เลยหาผัวฝรั่ง นะคะ หาที่ไหนล่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้ไปหาใต้ต้นแอปเปิลหรือว่าไม่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็นั่งอยู่แล้วก็โอ้พนมมือไหว้ให้ฝรั่งมาฝรั่งไม่มานะคะ เราหาผัวฝรั่งก็เราก็ต้องไปหาในผับในบาร์นะคะ เราไม่ได้มาหาแถวแถวตามบ้านนะคะ ฝรั่งคนแรกที่เราหาก็คือไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราจะมาหาผัวฝรั่งแล้วเราจะได้ ผัวฝรั่งเลยไม่ใช่นะทีนี้เราก็จะมาเล่านะคะ เราก็จะมาเล่าถึงว่า วิธีการหาผัวของเรานะคะ เราผู้ชายคนแรกที่เรา เลือกเองนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาคิดกับเราแค่เพื่อนนะคะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เราก็เปิดประตูบ้านออกไปเลย เพราะว่าถ้าเขาคิดกับเราแค่เพื่อนเนี่ย ก็คือเราไม่คอย ทำไมเราถึงไม่คอยรู้ไหมคะ เพราะว่าค่าตั๋วเครื่องบินที่พี่เราเอ่อจ่ายมาเพื่อที่จะให้เรามาอยู่ที่เนี่ย มันแพง แล้วเวลาเราก็เหลือน้อย เราไม่อยากจะปล่อยเวลาให้มันผ่านไป ถ้าคนไหนที่เขาบอกเขาไม่เอาเราก็คือผ่านไปเลย เราจะไม่รีรอ เราจะไม่อะไรเลย ถามว่าโกรธเขาไหมที่เขาไม่เอาเรา เราไม่โกรธนะคะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเอาเราหรือไม่เอาเราก็ได้ เรามีสิทธิ์ที่จะเอาเขาหรือจะคอยเขาหรือไม่คอยเขาก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ เราเปิดประตูบ้านออกไปเลย ผู้ชายวิ่งตาม ฉันจะไปส่งเธอไหมเราบอกไม่ต้องนะคะ เพราะว่าเรากลับได้เอง เรากลับบ้านได้เอง หลังจากห้าทีห้านาทีที่เราเปิดประตูออกไปนะเรายกหูโทรศัพท์ขึ้นเลยนะคะมีพี่คนไทยคนหนึ่งเขาอายุมากกว่าเราแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกับพี่เหมียวคนที่พาเรามานี่แหละเขาเคยบอกเราเขาเคยแนะนำว่าผู้ชายคนนี้แกชอบไหมแต่เราปฏิเสธนะคะ ผู้ชายคนนั้นเราปฏิเสธเราบอกว่าหน้าตาไม่ดี พี่คนนั้นเขาก็ดุเราเนอะตาแกมันเป็นอะไรพี่ว่าคนนี้เขาหน้าตาดีกว่าไอ้ผู้ชายที่แกจะเลือกอีกตาแกนี่มันเป็นยังไงก็คือเราด่าตัวเองแล้วคือตาต่ำนะคะคนที่เขาเลือกให้ดีๆก็ไม่เอานะคะสแลนไปเอาที่อื่นก็เลยเป็นอย่างนั้นนะคะทีนี้เราก็เลย <laughs> ก็เลยกลับมาคือเก่านะคะกลับมาหาพี่คนนั้น ก็ยกหูขึ้น แกจะไปคืนนี้เลยเหรออืมหนูจะไปคืนนี้นะไอ้ไปที่ว่านะคือไปผับนะคะผู้ชายคนนั้นนะเขาก็จะไปผับทุกๆวันเสาร์ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องไปกับหนูหรอกเพราะว่าหนูเกรงใจนะคะ ก็ปะหนูจะไปคนเดียวพี่คนนั้นก็บอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน พี่จะไปเป็นเพื่อนแก เราก็เลยบอกว่าถ้าพี่จะไปอ่ะพี่ห้ามแต่งตัวสวยนะ พี่จะต้องแต่งตัวให้แก่ที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดพี่แต่งตัวสวยผู้ชายก็ไม่มองหนูเราก็พูดกับเขาตรงๆเนาะพี่คนนั้นเขาบอกเออเดี๋ยวพี่แต่งตัวเอาที่แก่เลยเอาเสื้อผ้าที่แก่เลยแต่พี่ขอทาปากนิดนึงนะ เออเราก็บอกได้ตกลงเขาก็ไปเป็นเพื่อนเราเนาะแล้วเออ แฟนของเอ่อพี่คนนี้แหละเขาก็ให้ตังเรามาสองร้อยโคน แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปชาติเธอน่ะเอ่อเอาเงินไปสองร้อยโคนนะเอาไปซื้อน้ำโค้กดื่มและฉันอวยพรขอให้เธอเนี่ยได้ผู้ชายนอร์เวย์ที่ดีแล้วเธอก็จะได้มาเลี้ยงดูพ่อแม่เธอ ไอ้เงินสองร้อยนั้น ไปไปที่ผับก็ไปเจอเขานั่งเปิ้งเงิ่งอยู่นั่นแหละ พี่เขาก็เลยบอกว่าอืม เจอแล้วแกจัดการเลยนะอืมเราก็เลยไปคุยกับเขาแล้วก็ไปคุยกับผู้ชายไปจับแขกไปจับผู้ชายนั่นแหละอืม เราจะมาลงคลิปบอกท่านผู้ชมว่าอุ้ยนั่งสวยๆอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วมีผู้ชายมาขอแต่งงานก็ท่านผู้ชมก็จะไม่เชื่อเนาะ ก็ต้องเล่าอย่างนี้แหละอืม เราก็ไปจับผู้ชายนะ จับได้ด้วยนะคะเราก็ตอนแรกๆเราก็ไปคุยกับเขาก่อนไปคุยกับเขาเราก็ถามเขาแต่ว่าพี่คนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้ทำงานที่ไหนมีบ้านไหมมีรถไหมมีบ้านพักตากอากาศไหมเพราะว่าพี่คนนี้เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมีมนุษยสัมพันธ์กับทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณนี้แล้วพี่เขาก็อยู่มานานแล้วเขาก็เลยรู้ว่าใครเป็นใครเขาก็เลยบอกเราคนนี้ สรุป คนที่สองนะคะก็คือเห็นผลพอเราได้พูดได้คุยกับเขาเอ่อเราต้องบอกก่อนนะว่าเรามาเรามาที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยก็อย่างที่เราบอกทุกคนเราตั้งใจเรียนหนังสือเราเขียนภาษาโน้ตได้นิดหน่อยสื่อสารได้รู้เรื่องนะคะเราก็ชวนเขาไปนู่นไปนี่บ้างเขาก็พาเราไปนั่งรถเล่นบ้างอะไรบ้างทีนี้ เราอะเป็นคนที่ว่าเราชอบทำกับข้าว การที่เราทำกับข้าวแล้วเราได้นั่งกินข้าวด้วยกันนะมันทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งพอเราคบกันไปนานๆอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเนี่ยเราใกล้จะกลับแล้วนะ เราเออ เราเราเราอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเพราะว่าสัญญาที่เขาจะจ้างเราเลี้ยงเด็กเนี่ยเขาไม่ต่อให้เราแล้ว เอ่อเขาจะให้เราทำแค่ปีเดียว ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอกลับบ้านไปก่อนนะและให้ฉันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ได้ไหมถ้าฉันคิดได้แล้วว่าฉันจะเอายังไงกับเธออ่ะ แล้วเดี๋ยวฉันจะมาบอกเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาทำงานอีกเมืองนึงนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาทุกๆวันพฤหัสพอเย็นวันพฤหัสเนี่ยเขาก็เขียนมาหาเราว่าเธอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนเขียนมาหาเราเขาให้เราไปหาที่บ้านเราก็ไปหาที่บ้านแล้วเขาก็ซื้อกับข้าวอ่ะเมืองฮอกกซุนเขาทำงานอยู่ฮอกกซุนใช่ไหมเมืองฮอกกซุนน่ะมันมีอาหารไทยเขาก็ให้เราเนี่ยคุยกับคนไทยที่นั่นแล้วก็ซื้ออาหารไทยแล้วก็มาทำอาหารไทยนั่งกินกันนะคะ เขาก็เลยบอกกับเราว่า เออฉันตกลงนะแต่เธอน่ะต้องไปเตรียมเอกสารของเธอเพราะว่าฉันเอกสารของฉันน่ะมันพร้อมแล้วแต่เราอะโชคดีตรงที่ว่าเอกสารของเราน่ะพี่เราน่ะเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วในฐานะที่เราน่ะมาในวีซ่าเอ่อทำงานใช่ไหมเอกสารน่ะมันมีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแต่เราขาดอยู่อย่างเดียวคือใบรับรองโสดใบรับรองโสดเนี่ยเราจะต้องไปขอที่สถานทูตไทยที่อุสโลนะคะเราก็เดินทางไปคนเดียวนั่นแหละไปขอใบรับรองโสดจากจากสถานทูตออสโลแล้วเราก็เอามาแปลภาษานะคะ และเราก็ดวงดวงดวงนะคะเราดวงดีมากปกติเนี่ยผู้หญิงไทยที่มาอยู่ที่ประเทศโนเวย์เนี่ย แล้วต้องการที่จะแต่งงานที่นี่นะคะ จะต้องเดินทางไปประเทศไทยแล้วไปแต่งงานที่ประเทศไทยแต่เราเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายเลยนะคะ ที่สามารถ ที่จะแต่งงานได้เลยอยู่ที่ประเทศโนเวย์ก็คือ เรามาวีซ่าทำงานใช่ไหมเราไม่ต้องเดินทางไปประเทศไทยเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรสเราไม่ต้องนะคะเราแต่งงานกับแฟนเราได้เลยนะคะ เราก็มีแค่ใบรับรองโสด และเราก็เอ่อแต่จัดจัดการกับเอกสารอะไรของเราทั้งหมดทุกอย่างก็คือมันง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าตอนนู้นน่ะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วกฎหมายโนเวย์มันไม่ได้ค่อยยุ่งยากนะคะ เราก็ได้แต่งงานนะคะและเราก็ได้มีผัวโนเวย์อย่างที่เราตั้งใจนะคะเราก็สรุปนะคะ ความบังเอิญไม่มีนะคะเราตั้งใจที่จะมาประเทศโนเวย์และเราก็ตั้งใจที่จะมีผัวโนเวย์และเราก็อยากนะคะอยากมีผัวฝรั่งนะคะความอยากเนี่ยมันทำให้เรากระตือรือร้นนะคะที่อยากจะทำอะไรก็ได้เราต้องตะกุยสี่ขาถ้าเราอยากมีผัวโนเวย์เนี่ย และเรามานั่งอยู่เฉยๆมานั่งอยู่ที่บ้านมานั่งเกาหัวมานั่งเกาขาผัวฝรั่งไม่มานะคะแล้วมันก็เปลืองค่าตั๋วเครื่องบินด้วย วันนี้นะคะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ใครที่มีญาติเนี่ย ญาติพามาแล้วก็พามาหาผัวเนี่ย เราอยากให้คิดถึงเขาเยอะๆนะคะว่าเขาเนี่ยพาเรามาเนี่ยไหนจะเอกสาร ไหนจะค่าอยู่ค่ากิน ไหนเอ่อจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ถ้าเราอ่ะอยากจะมามีผัวนอร์เวย์แล้วเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เราตะกุยสี่ขานะคะ อย่าให้มันเป็นหน้าที่ของคนที่เขาพามาอย่างเดียว เองเนี่ยเราก็ต้องกระตือรือร้นด้วยนะคะ เราอย่านั่งอยู่เฉยๆที่บ้าน ถ้าเรานั่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านน่ะ ผัวฝรั่งมันไม่มานะคะ และเราอ่ะ เออเราไม่รู้นะ ถ้าคนอื่นมาแบบฝรั่งไปหาอะไรเงี้ย แต่สำหรับตัวเรานะ เราอะจะต้องไปจีบผู้ชายนอร์เวย์นะ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินไปหาฝรั่งอะฝรั่งเขาไม่มาหาเรา เราเนี่ยต้องใช้คำว่าหาผัวฝรั่งไปหาผู้ชายนะคะ ต้องไปพูดไปคุยไปสมาคมกับคนโน้นคนนี้เขาบ้างนะคะ เราอย่าไปอยู่เฉยๆ เราเองเรามาที่เนี่ยนอกจากเราจะ เอ่อทำงานแล้ว เราจะช่วยพี่สาวเราทำงานแล้วนะคะ เราต้องกระตือรือร้นที่จะหาผัวด้วยนะคะ ถึงเรามีผัวเป็นของตัวเอง เรามีผัวเป็นของตัวเอง เราก็มีชีวิตของเป็นของตัวเอง เราก็สบายนะคะ หากินเอง หาเลี้ยงครอบครัวด้วยตัวเองนะคะ
เราก็ขอจบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ และเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามเราได้นะคะ เราก็ยินดีที่จะตอบนะคะ ตอบที่เราที่เรารู้ตอบที่เราเอ่อควรจะตอบนะคะ ถ้าเราตอบได้เราตอบเลยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ